สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 19 เมษายนนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ นี่เป็นวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกแต่อย่างที่บอกว่า คุณต้องใช้เซนส์หรือไซส์คิดของคุณในการฟังรับชมรับฟังนะคะ บางคนดูแล้ว ราศีนี้ไม่ตรงลัคนาไม่ตรงไปดูดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้จากการไปหาใน birth chart ของคุณมันจะมีเว็บไซต์ต่างๆที่ขึ้นให้ด้วยนะคะ เข้าไปดูแล้วก็ใส่รายละเอียดของตัวเองไปว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ของตัวเองอยู่ในราศีใด ลัคนาใด ราศีใดนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะของชาวราศี เมษลัคนาเมษในปักหลัง 2562 นะคะ คือตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายน 2562 นะคะ มาดูค่ะว่าแป้งขอไพ่ main energy หลักของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ดวงทั่วไปดวง general นะจ๊ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ main ค่ะ The Emperor ค่ะ ความสัมพันธ์ที่โดดเดี่ยวแต่ควบคุมได้นะคะ หรือความรู้สึกนึกคิดในใจนะคะ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำตัวประจำราศีเมษลัคนาเมษโอ้ว้าว Amazing นะ นานๆเปิดเจออย่างนี้ที นะคะ The Emperor โอ๊ย ใช่ไหมอ่ะอ๋อใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโทษทีค่ะโทษทีตาลายแล้วอะ ทำมา3คลิปแล้วทุกคนจะเห็นแป้งเสื้อตัวนี้ในราศี อีก 2-3 ราศีด้วยนะคะใช่ อัศจรรย์ดี นะคะ ความรู้สึกโดดเดี่ยวแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ฉันควบคุมเองได้นะคะ เป็นความรู้สึกในใจนะ ดีค่ะมันเหมือนกับว่าเราเกิดใหม่และรับขวัญตัวเองเข้าบ้านอะคล้ายๆอย่างนั้น คราวนี้มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Sons of Cups Sons of Wands โอเค 5 ดาบ บางคนมีปัญหาคุณยังแอบไม่ทิ้งปัญหานะแป้งเห็นบางคนบางท่านนะคะคุณยังแอบไม่ยอมทิ้งปัญหาอะไรบางอย่างหรือทิ้งคนบางคนในความรู้สึกแต่มันก็เข้าใจต้องใช้เวลา นะคะ ตอนนี้มีใครมามอบมิตรภาพดีๆให้กับคุณหรือเปล่าแต่คุณหวาดระแวงอยู่ นะคะMaster of Pentacle ใช่ค่ะDaughter of Swords Ace of Wands ความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณแล้ว นะคะ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เมษความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณแล้ว ช่วงนี้การเงินเข้าการงานสะพัดใช่ไหมคะเนี่ย นะคะสองไม้เท้าก็มาค่ะ การรอคอยอะไรบางอย่าง คุณน่าจะมีการได้เดินทางหรือท่านคุยชาวต่างชาติ ได้เดินทางในความสัมพันธ์นี้ หรือได้เดินทางไปพบไปเจอกับใครในความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดใหม่ขึ้นมานี้ด้วยนะคะ 5ไม้เท้ากับ5ดาบออกมาพร้อมกัน แต่แป้งมีความรู้สึกถึง อารมณ์หรือความรู้สึกที่มันผสมผสานกันไม้กับดาบนะ อันนี้มันแล้วแต่เทคนิคของคุณนี่ดู แป้งรู้สึกถึงการผสมผสานของอารมณ์และความรู้สึกที่ มันแข็งแกร่งมากขึ้น นะคะ ไม่แข็งเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไป ถ้าเป็นดาบก็คือ5บวก5เป็น10ไง มันเป็นอารมณ์ที่สมบูรณ์อะแป้งพูดเลย มันเป็นอารมณ์ที่สมบูรณ์อะตอนนี้คุณอยู่ในขณะนั้นค่ะเมษเป็นอารมณ์ที่สมบูรณ์ ถ้าแข็งไปเลยก็จะเป็นดาบอย่างเดียว ถ้าไม้ยังมีสิทธิ์หักง่าย ถูกไหมคะ แต่มันเป็นอารมณ์ที่สมบูรณ์ที่ถูกรวมกันเป็น10นะคะ คุณจะก้าวไปสู่โลกใหม่ๆ ก้าวไปสู่คนใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ก็ยังได้เลย สิ่งที่คุณรอคอยค่ะ มันเหมือนกำลังจะเป็นจริง ในความสัมพันธ์ที่คุณคิดอ่ะ นะคะ ขอดูอารมณ์ความรู้สึกของคนคนนั้นของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ เขาน่าจะมองว่าคุณหยิ่งนะคะ แต่อย่างที่บอกอ่ะคุณน่าจะยึดหลักอะไรที่มันถูกต้องและ move on และเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เป็นตัวของตัวเอง เกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่เขาคอยช่วยเหลือคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือใครเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์ คุณก็เลยคิดว่า ความสัมพันธ์นี้ มันต้องลุกขึ้นมาแหละ นะคะ แต่ไอ้คนโทษค่ะ แต่เขาเนี่ย เขารู้สึกกับคุณว่า มัน ในเมื่อเขามองคุณหญิงนะเขาก็มองว่าโอเคงั้นเราก็คงไม่ใช่คู่กันเขาก็คิดอย่างนี้ แต่เขาคิดอย่างนี้แต่เขาก็กลับเยียวยาความรู้สึกของตัวเองไม่ได้นะเยียวยาความคิดของเขาไม่ได้อะเข้าใจคนที่เยียวยาความคิดของตัวเองได้ปะ โอเคค่ะ มาต่อกัน นะโทษที อุบัติเหตุนิดหน่อยโอเคค่ะ มาดูความรู้สึกของเขาต่อ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้มองคุณเป็นช้อยนะคะเมษเขาไม่ได้มองคุณว่าเป็นช้อยเขามองคุณเป็นที่หนึ่งด้วยแต่ความสัมพันธ์นี้เขายังจะทำการอะไรบางอย่างไม่ได้เหมือนเขาสับสนเหมือนคนที่อยู่ในป่ากำลังหลงป่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือ นะ ให้ Temperance มันคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แล้วเขาคิดอะไรกับชาวราศีเมษอีก เขาน่าจะมีอดีตในบางคนบางท่านนะคะ อดีตที่มันไม่ดีที่มันเลวร้ายรู้สึกแย่นะคะ เขาก็เลยเก็บตัวเองเหมือนเป็นผีเสื้อตัวนี้ที่เก็บตัวเองเอาไว้ค่ะ ระวังตัวเองไว้กลัวจะไปติดกับอีก หรือเขาอาจจะมีความสุขของเขาอยู่แล้วด้วยก็ได้ บางคนคุยกับใครอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน แล้วคุณรู้สึกว่าทำไมเขาเก็บตัวจัง เขาจะเอายังไงกันแน่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาไม่อยากทำอะไรที่มันกระโตกกระตากอะจนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันตกใจนะคะ นี่มันคือความคิดของเขาไงในความสัมพันธ์นี้ แต่อย่างที่บอกถ้าเราต้องการอะไรอยากได้อะไรต้องพูดกันในทุกความสัมพันธ์ นะคะ เมษประมาณนี้นะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ จะเป็นยังไง บางท่านคุยกับชาวธาตุน้ำนะ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดินนะ แต่เห็นรู้สึกมีธาตุไฟหนักอยู่เหมือนกันนะ กับธาตุลม นะคะ นะ ไฟลมดินเนี่ยหนักอยู่นะ โอเค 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 โอเคค่ะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งใบ โอเค ประมาณนี้นะคะ แป้งจะบอกงี้ค่ะ ชาวธาตุ เอ้ย ชาวราศีเมษนะคะ การทำงานบางอย่างในความสัมพันธ์ที่คุณรอคอยมา ก่อนหน้านี้ นะคะ มันเป็นเหมือนวิวัฒนาการที่คุณจะต้องอดทนใช่ไหม นะ มันเป็นเหมือนบททดสอบที่ทำให้คุณแบบ ทำไมอ่ะ จะ10อยู่แล้ว จะ10อยู่แล้วก็ยัง9เหรียญอยู่เลย นะคะ แต่อยู่ๆมันจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนใครไปจุดไฟพุบขึ้นมานะคะ ตัวจริงของคุณกำลังจะมา คนที่เป็นคู่ของคุณกำลังจะมา หรือคู่ของคุณที่ยังคบอยู่ตอนนี้ มันจะทำให้เห็นความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ไพ่ The Empress เป็นไพ่คู่กับไพ่ The Emperor อย่างที่บอกค่ะเมษ เมื่อคุณรักตัวเองเป็นตัวของตัวเอง คนที่เป็นตัวจริงของคุณจะมาจะกลับมา บางคนเป็นคู่ในอดีตชาตินะคะ แล้วแต่ความเชื่อ บางคนเป็นคู่ที่ บางเช่นคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ บางคนเป็นคู่ที่ รู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะ เพราะมันเป็น The Sense มันเป็น Infinity นะคะ เป็นความสัมพันธ์เก่าที่ Reunion ใหม่ก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยเกิดขึ้นและจบไปก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ได้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ เมื่อคุณรู้จักเขาแล้วคุณรู้สึกว่าฉันเคยเห็นหน้าคนคนนี้และฉันเคยรู้จักคนนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่รู้ แต่ทั้งที่ไม่เคยเจอกัน นะคะ แต่ไพ่ The Sun กับไพ่ The Lover มันก็คือชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน มัน reverse กับไพ่ The Moon บางท่านคือชาวราศีมีนลัคนามีน แล้วก็ Father of Cups แต่ไพ่ก็บอกว่าให้ระวังคนที่แอบแฝงเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจด้วย นะคะ The Magician แต่มัน reverse แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดอะไรขนาดนั้นหรอกเมษคุณเจอสิ่งที่เลวร้ายมาเยอะแล้วนะคะ แค่ไพ่บอกว่าให้คุณระวังติดหนามให้กับตัวเอง ติดเกร็ดให้กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเอง protect ตัวเองด้วย นะคะ Father of One คืออะไร โอเคค่ะ แต่ในบางความสัมพันธ์บางคนบางท่านสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณน่าจะมีการได้ตัดความรู้สึกที่มันเป็นรักไม่จริงที่คุณเคยคิดว่ามันเป็นรักจริงมาโดยตลอดอะ ออกไป นะคะ ดูสิ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ แต่อย่าลืมค่ะว่า keyword ของคลิปนี้ก็คือ The Emperor ค่ะ ตัวคุณ กลับมาเป็นตัวคุณอีกครั้งค่ะ จงใช้โอกาสนี้ สร้างสิ่งใหม่ที่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขนะคะ แล้วแต่ลูกดวงนะ อย่างที่บอกว่าใช้ วิจารณญาณแล้วก็ไปคิดวิเคราะห์กันเอาเองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ขอดูเรื่องการงานสีของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ มันมีงานบางอย่างที่ค้างๆอยู่ค่ะ คุณยังติดอยู่ยังไปไหนไม่ได้ มันยังเคลียร์ไม่ค่อยถี่ถ้วนเท่าไหร่นะคะ ไพ่บอกว่าให้ค่อยๆค่อยๆเคลียร์ ใช้ความสวยความหล่อความเท่ของคุณน่ะ ใช้เสน่ห์ของคุณในการคุย ในการเจรจากับงานทุกๆงานในช่วงนี้ แล้วมันจะได้ผล ใช้คำพูดของคุณ ใช้ความนอบน้อมของคุณ คุณหาได้นี่ว่าตัวคุณมีดียังไง บางคนหนูเป็นคนเงียบค่ะพี่ แต่หนูเป็นคนที่แปลอักษรเก่งมาก ทำงานเกี่ยวกับอักษรเก่งมาก ก็เสนอผลงานไปค่ะ นั่นคือข้อดีของคุณ บางคนบอกว่า พูดไม่เป็น ประจบไม่เป็น ไม่อยากทำเลย ไม่อยากอะไรเลย แค่คุณหยิบน้ำ ขวดหนึ่ง ไปวางไว้ให้เจ้านายคุณ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว จะขอความช่วยเหลือจากใคร เราเป็นคนพูดไม่เก่งทำไงดีคะ ชงกาแฟไปให้เขา แก้วหนึ่ง ถ้าเขิน พอดีหนูชงมากินตัวเองด้วยค่ะ ก็เลยจะชงให้พี่ หรือพอดีเห็นชานี้รักษาโรคได้เลยอยากให้ทานด้วยกัน ง่ายๆค่ะในการเข้าสังคม คุณลองไปประยุกต์แล้วก็ adapt ดูนะคะ แค่ยื่นลูกอมให้เม็ดเดียวยังได้เลยนะคะ แค่นี้ ถ้าคุณบอกว่าตัวคุณเองเป็นคนพูดไม่เก่ง นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษมาดูการเงินของคุณ ชาวราศีเมษ การเงินของคุณเอาอยู่มากๆค่ะ แต่อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกมากๆเช่นเดียวกันนะคะ แต่แป้งมองว่าคุณรู้ว่าอะไรควรจ่ายไม่ควรจ่ายอยู่นะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณจะ balance สถานการณ์เรื่องการเงินไม่ได้ ช่วงนั้นคุณจะต้องเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งแล้วกันนะ ที่ไม่ให้ใครรู้ นะคะ นะคะ อย่าบอกใครหมดว่าเรามีเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ยังพยุงอยู่นะ เรื่องการเงิน โชคลาภล่ะ The Justice ค่ะ ตอนนี้เราอย่าพูดกันเรื่องโชคลาภเลย The Justice Reverse นะคะ โชคลาภของคุณอยู่ที่การทำงานล้วนๆเลย การก็คือโชคจากลูกค้าจากงานจากเจ้านายจากที่มาติดต่อเงินพิเศษเขามอบหมายให้ทำนี่แต่เขามีเงินพิเศษมาให้อะไรประมาณนี้มากกว่า นะคะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีเมษมาดูกันนะจ๊ะว่าไพ่ Oracle Card มีอะไรจะแนะนำคุณบ้างนะคะ อ่ะ ชาวราศีเมษค่ะขอ4ใบให้กับสถานการณ์ความรักค่ะ จะแนะนำอะไรบ้าง Ending and being จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่และกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ จงกล้าเสี่ยงค่ะ ในความคิดของคุณ คุณคิดอะไรอยู่เมษ Don't back down อีกแล้วอ่ะ อย่ากลับหลังอ่ะ จงยืนหยัดและเชื่อในสิ่งที่มันถูกต้องค่ะ อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ นะคะ ในเมื่อคุณเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเหตุการณ์นี้จะได้รับ ความยุติธรรม และถูกจัดการอย่างยุติธรรมที่สุด ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ โอเค ใครสนใจ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็รายละเอียดการดูดวงส่วนตัว แป้งใส่ไว้ใน description box ด้านล่างนี้แล้วนะคะ โอเค อะไรอีก อ่ะ เม้นด้วยคำสุภาพนะคะ ไม่ขอคำหยาบ เยาวชนดูอยู่นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ